ครับวันนี้ลุงก้อยมีมีด อีกเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ อ่าเป็นมีดใบตายนะครับตีตา Spyderco ไอแมงมุมอีกแล้วครับ สวยงามนะครับ ซองสวย มีที่เหน็บเรียบร้อยนะครับ ดูสันมีดนะครับ เป็นมีดใบตายที่ เหน็บติดเข็มขัดนะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ รวมฝักนะครับ ประมาณ เก้านิ้วนะครับ อืมปอกไม่หลุดนะครับ ทำมาดีมาก ดีดด้วยหัวแม่มือออกนะครับ อืมดูคมมีดครับ สวย ความยาวของตัวมีดนะครับ รวมด้าม ประมาณแปดนิ้วนะครับ ใบมีดประมาณสี่นิ้ว ด้ามก็ประมาณสี่นิ้วนะครับ ตีตา Spyderco นะครับ ส่วนเหล็ก ตัวนี้ลุงก้อยไม่ ทราบรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวถ้ารู้รายละเอียดเดี๋ยวลุงก้อยจะ ลงไว้ใต้คลิปนะครับ หรือในคลิป ตีตาอะไรนะครับเซนกิ ลุงก้อยมองไม่ค่อยชัด เซกิซิตี้เจแปนนะครับ สันหนานะครับประมาณ สี่มิลได้นะครับ ประมาณสี่มิลครับ ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ด้ามก็ติดโลโก้นะครับ มีดคมนะครับ พอสมควร เหมาะกับการพกเดินป่านะครับ เดี๋ยวพก อยู่ที่บ้านได้ ชอบปลอกครับ แน่นหนา ไม่หลุดจริงๆ เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ลุงก้อยมาแนะนำ ให้หาซื้อกันนะครับ ราคาถูกมาก รู้สึกว่าลุงก้อยไล่เล่มนี้มาประมาณสองร้อยเองครับ สองร้อยนิดๆนะครับ งงไหมล่ะครับ มีดเล่มละสองร้อย เดี๋ยวลุงก้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนลิงก์ที่ลุงก้อยจะแปะไม่ต้องกังวลครับ ลุงก้อยสรรหามาแบบ ที่ถูกที่สุดเลย คัดแล้วถูกที่สุด แล้วก็เป็นร้านที่ลุงก้อยซื้อมาจริงนะครับ Spyderco มีดเหน็บใบตายนะครับ